ในทางปฏิบัติเราจะแบ่งรูปหน้าในแนวตั้งออกเป็น 5 ส่วน แล้วดวงตาของเราจะมีความยาวเท่ากับ 1 ช่องนั้น โดยที่หัวตาเนี่ยกับปีกจมูกจะอยู่บริเวณเส้นเดียวกันพอดี ก็จะได้ความยาวของตาที่สวยสมกับรูปหน้าค่ะ บริเวณขอบตาล่างแล้วก็คิ้วนะคะ แบ่งพื้นที่ตรงนี้ออกมาเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็จะได้ 2 ส่วนด้านล่างที่เป็นพื้นที่ของรูปตา แล้วก็รวมไปถึงชั้นตา ซึ่งจะเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับความสูงของคิ้วค่ะ ชั้นตาที่สวยของหมอนะคะ จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะสำหรับคนที่เปิดหัวตาหรือว่ามีหัวตาที่เปิดอยู่แล้ว ตั้งแต่หัวตานะคะ ไปจนถึงหางตา ขนานกับขอบขนตาพอดีไม่มีจุดไหนโก่งเกินไป ส่วนของคนที่มีหัวตาปิดหรือว่าชาวเอเชียทั่วไปเนี่ยนะคะ จะวิ่งจากหางตาเนี่ยครับลู่ลงมากับหนังตาด้านหน้า โดยที่จะไม่รู้สึกว่ารั้งหรือว่าพาดข้ามไปทำให้เกิดเป็นแฉกก็จะทำให้รูปตาหวานได้ในแบบของเราเหมือนกันค่ะ การลืมตาที่สวยนะคะ ขอบขนตาบนของเราเนี่ยจะค่อยๆโค้งขึ้น สูงสุดตรงกลางแล้วค่อยๆโค้งลงมาด้านข้างนะคะ โดยที่จะไม่มีลักษณะดูเป็นสามเหลี่ยมจนเกินไปนะ คือไม่ใช่หัวตาเนี่ยลู่แบนและไปสูงอยู่แค่ตรงกลางแล้วหางตาก็ลู่ ถ้าเป็นลักษณะอย่างที่หมอกล่าวไปเนี่ยจะทำให้ตาโดยรวมดูเป็นสามเหลี่ยมและดูไม่หวานค่ะ